สองแรงแข็งขันดันทองไปต่อทุบสถิติอีกแล้วครับ เช้าวันนี้ สิบห้า ตุลาคม หกแปด ราคาทองคำของไทยปรับเพิ่มขึ้น สามร้อย บาท แล้วสร้างสถิติใหม่นะครับ รูปพรรณขายออกบาทละ หกหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ ทองคำแท่งขายออกบาทละ หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อวานนี้ราคาทองโลกทองไทยเหมือนเป็นไบโพล่านั่งรถไฟเหาะตีลังกาเลยครับ พอทำจุดสูงสุดใหม่แถวแถวบริเวณ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญปุ๊บ จากนั้นราคา Gold Spot ก็ร่วงลงมา มีปลิ้นหลุด สี่พันหนึ่งร้อย มาช่วงสั้นๆนะครับ ก่อนที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้ โดยมี สอง ปัจจัยหนุนครับ เจอโรมพาเวลประธานเฟดส่งสัญญาณในการลดดอกเบี้ย รวมถึงโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐก็ยังไม่หยุดโพสต์ครับ มีการโพสต์ล่าสุดบอกถึงโอกาสที่ทางสหรัฐนั้นจะยกเลิกการนำเข้าสินค้าหลายรายการของจีน เพราะว่าจีนไม่ยอมซื้อถั่วเหลืองของสหรัฐอเมริกาครับ ทันใดนั่นเองราคาทองคำตลาดโลกฟื้นตัวอย่างโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนมากๆ หลังจากทรัมป์เขาโพสต์เอาไว้ตอนประมาณตีสามนะครับ แล้วสุดท้ายช่วงเช้าวันนี้ สิบห้า ตุลาคม หกแปด ทองโลก Gold Spot ก็เลยทุบสถิติใหม่อีกแล้วครับ ไปแตะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก เหรียญ แล้วก็ส่งผลทำให้ทองไทยก็พุ่งตามไปด้วยครับ เงินบาทอยู่แถวๆ สามสิบสองบาท ห้าสิบ กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ส่วนปัญหาสหรัฐ shutdown ก็ยังไม่มีแนวโน้มจะสามารถเจรจากันได้ แล้วหลายคนเริ่มคาดการณ์แล้วครับว่าเดือนนี้ยังอาจจะเจรจากันไม่จบซะด้วยซ้ำ อาจต้องไปเดือนหน้าพฤศจิกายน หกแปด เลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงบ้างครับ กับปรากฏการณ์ของทอง ย่อนิดหน่อยพักนิดนึงแล้วไปต่ออร่อยเลยทุกที บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ